สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงๆ พี่น้อง ใกล้ค่ำเลย ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้อง ตะเว็นเริ่มแสงส่องอันสายตา
สบายดี
พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้
ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมามีเด้อป้าลุง ขอบพระคุณล่วงหน้า สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ตัวแสบยังอยู่พู้น อยากได้ดอกบัว น้องเจ้ออยากได้ดอกบัวบ่ ลูกสาวอ้ำอยากได้ดอกบัว
แม่น
มื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย พอครอบครัวลูกหกเพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าว ของสาวบัวไลน่ะคือว่าแล้วแต่มื้อเช้านี่แล้วเสร็จสิ้น มาเกี่ยวของแม่มีพี่น้องเอ้ย แพตตี้
สบายดีไหมลูก
ปูสาดนอน
ประวัติก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ระวังมันถืกเพิ่นเด้อลูก เพิ่นมาซอยพี่น้อง เมื่อวานนี่ตอนค่ำเพิ่นก็มาซอย มื้อนี้ก็มาซอย น้องแนน น้องแนนบ่ได้มาตอนเช้าแล้ว เพราะว่าเพิ่นเจ็บตา นี่เซาแล้วบ่น้องแนน ตาเจ้านะ เซาแล้วอะ ยังคัดอยู่ กะที่ว่าห้องเมื่อวานเนี่ยเบิดมื้อ น้ำตาไหลเบิดมื้อ น้ำตาผัดแดง หลายคู่หลายคนก็เป็นห่วง ให้พาไปหาหมอโลดว่าซั่น เงินบ่กี่บาทเนาะ <laughs> แต่ว่านางกะมื้อนี้กะยังคัดอยู่ก็น้อยนึง แต่ว่ามันกะดีกว่าเมื่อวานนี้
นอนหลับเลย
แม่น เพิ่นก็มาซอยเกี่ยว อยากมาเหมาให้มันแล้วเพิ่นว่า แพตตี้น่ะเพิ่นว่าใส่เสื้อแขนยาว นางอันหากะเกี่ยวอย่างได้ค่ะ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ น้องอ้ำก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
แม่กับลูกบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย
มาแล้วก็อันได้รับข่าวบ่ดี เคราะห์ใหญ่ ไปเบิ่งดวงเพราะว่าเคราะห์ใหญ่พี่น้องเอ้ย มีแต่เคราะห์แต่เข็ญนางกะดิ คือสิเบิดเลยแหละบาดนี้ เบิดเคราะห์เบิดเข็ญเลย งัวตายเป็นตัว เฒ่าเจอเฒ่ากิด เพิ่นมาเกี่ยวนำน้องแนน แม่เพิ่นก็ลงมาแหละแต่ว่า สาวบัวไลให้เมือกับน้อง นันกับ ลูกน้อยเพิ่น กับน้องนัด เพราะว่าบ่มีไผอยู่เถียงแล้วบ่เป็นได้ ย่านผู้คนมาแหละบ่เห็นแหละ ย่านเขาเจ้ามีเวียกมีงาน ก็เลยให้เพิ่นเมือ มื้อนี้น่ะแดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดโพดแดดโพ แดดพิลึก สิให้พ่อลูกหก ตึก แหพี่น้องจักสิได้กินแลงหรือบ่ มีมองอยู่ เอ้า
ตอนนี้ก็พากันสิลงตึกแหแล้วป้าลุง มื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะ
มันค่ำเลยแม่นเพิ่นให้เพิ่นลงตึกแห
ตึกเบิ่งแหมึง
เพราะว่าพอได้อยู่ได้กินยามแลง ในครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ มองบ่มี
เอามองบ่เห็น เขากางไว้นะหั่น จักเขา
เจ้าว่าอยู่เฮือนหน้าบ่โป๊ะบ่จัก เรือไปคือมอง หันเตะไม่เถียง
เงินเสียไปล้านนึงละ
ค่ำแล้วพี่น้อง อยากให้เพิ่นตึกแห คันได้ก็พอได้เมือสู่ครอบสู่ครัว
จักได้หรือบ่ได้เนาะ
จัก
มองก็หาบ่เห็น
มีทุกปลา
มีทุกแบบ ก็ได้ปลาค่อให้หัวดีแหละ
โอ้ เพิ่นสิลงตึกแหพี่น้องเอ้ย
น้ำก็น้ำหลายพี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่บ่
จัก บ่คือน้ำหนองได้น้ำผาย จักสิได้หรือบ่
น้ำนี้ใส่
ช่องไอ้น้องกำลังเก็บหมากพริก เบิดแล้วลูก
น้ำเบิดไทย นี่น่านี่มายังเนี่ย นี่
น้องแค่น่ะ อยู่เฮือนเลยตอนนี้
ถือเอา บ้านเลย ไม่มีผูกวะเนี่ย
คนไม่มองหลัดนี่
แต่เชื่อ
จักสีได้บ่ได้พี่น้อง มองกะยุ่งยุ่งของใครก็ดี ห้องบาโป บ่ได้ได้ก็ได้ บ่ได้ไล่ก็ได้จักโตสองโตก็ยังใคร พอได้ให้เพิ่นเมื่อ กินแรง ให้เพิ่นลงตึงแห่ วันนี้ลงกินน้ำ กินเท่าเจย ทางนั้นย่าง หวานอยู่ นางกำลังผับดอกบัวใส่
<laughs> เอาบ่ เอา
พากันนั่งถาพอ อ้าว ไม่ใช่ผับดอกบัว เพิ่นผับดอกบัว เบิ่งเดี๋ยวบ่ส่งดอกเพชรเน็ต
บ่ส่ง
บ่ส่งสิได้
น้ำลาย ข้าวปลา
ไม่ใช่
ข้าวน้อง
นี่บ่
เก็บมาผี เป็นผู้เก็บอยู่น้องนะ
เพิ่นผับดอกบัวนี่ใช่ผับนะกะติเบิ่งด้วย ยิ่งมาเบิ่งด้วย
นี่มีพื้นผัก เมื่อไรกันเนี่ยก็น้องเหมือนกัน
เนี่ยนี่นะลายอัน ทิมอันนั้นมันเน่า แต่สิได้แท้ จักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปดู
ย่างลูกไป <coughs> จักสิได้บ่ได้ มาไปตัดสิได้พี่น้อง ไปพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สบายดีป้าลุง
ไป ย่างลูกละ